ครับ สวัสดีครับ เอ็กครับ นี่มาอยู่กับเครื่องซักผ้าอีกแล้ว วันนี้เครื่องเสียไม่รับเหรียญนะครับ อันนี้เอ่อมีชาวบ้านมาเขียนให้นะครับ ไม่รับเหรียญ ก็ลองดูนะครับ เทสดู นี่นะครับ เหรียญเด้งออกนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นที่ตัวเซ็นเซอร์รับเหรียญนะครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันเซ็นเซอร์รับเหรียญครับ ครับ เราก็ต้องถอดตัวนี้ก่อน เพราะจะมีน็อตยึดสี่ตัว สิ่งที่ยากที่สุดก็คือถอดน็อตนี่แหละครับ ถอดน็อต ถอดน็อตในนี้ เพราะว่าเขาเป็นน็อตเฉพาะนะครับ น็อตเฉพาะทาง ก็เดี๋ยวเราลองถอดดูนะครับ นี่ผมใช้ประแจเบอร์เจ็ดนะครับ สองตัว จริงๆใช้ตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ แต่ว่าจะยากไปหน่อย เอาตัวนี้มาช่วยตัวหนึ่ง ลองดูเหมือนว่าน็อตก็เป็นเฉพาะทางครับ ไม่มี ไม่มีรู ไม่มีประแจ ก็ถอดมาแล้วนะครับ อันนี้คือตัวใหม่ มีพอร์ตมาให้ครับ อันนี้คือตัวเก่า ตัวเก่า แต่เราต้องบัดกรีพอร์ตนี้นะครับ เพื่อจะเสียบเข้าเมนบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวตัดสาย แล้วก็มาบัดกรีกับสายนี้นะครับ สายนี้ก็จะใช้แค่ ใช้แค่ดำแดงขาวนะครับ ให้สายมายาว ส่วนสีเทาไม่ได้ใช้นะครับ เดี๋ยวเราตัดทิ้ง นี่ฮะ ดำแดงขาว ยาวเฟื้อยเลย โอเค เดี๋ยวเรามาบัดกรีกันบัดกรีเรียบร้อย ใส่ท่อหดเรียบร้อย อียา
ไอ้เครื่องนั้น
อี
มันไม่ต้องตั้ง เสียบแล้วใช้ได้เลย
ลืมเลยโห
อะไรอ่ะ ตัวล่อ
เหรียญต้นแบบเออ ต้องใส่เหรียญต้นแบบด้วย ลืมเลยนี่ใส่นี่ไปแล้วนี่นี่ใส่สายไปหมดแล้ว จะไม่ได้นะ
อย่างนี้ไม่ได้
ถอดมาสายยาวอยู่ ต้องใส่เหรียญเหรียญต้นแบบด้วยนะครับ เหรียญต้นแบบตรงนี้
ฝากเหรียญไปคืน ต้องหยิบไปคืนทั้งสองเหรียญ
อืม นี่เก็บเดี๋ยว
อย่างนี้ก็ยอลอง อ๋อยังลงเทปไม่ได้นะต้องเสียบปลั๊กก่อนนะ
จริงก็ยึด ยึดเบาๆก็ได้ ไอ้ตัวไหนมันยึดยากมากเลยทั้งยึดยากทั้งเอาออกยาก
ตัวนี้ใช่
เออ โอเคซิกาเลต อ่ะ เดี๋ยวมาลองกัน อ๋อเหรียญใหม่นะ ไอ้บอกแล้วต้องปรับให้มันใช้ได้แต่เหรียญสิบ
ปรับทำไงอ่ะ
วันนั้นเราทำกันอะ เนี่ยมันขึ้นแค่สอง
อ่ะอีกลองกดเอ้ยลองหยอดไปดิเมื่อไหร่มันถึงจะทำ
ก็จะเป็นสามต้องหยอดไปยี่สิบ มันนับทีละหนึ่ง
เอาเหรอ
เออ
อ่ะงั้นกด เอฟ สาม เนี่ย
เนี่ยตอนนี้มันนับทีละหนึ่ง เราต้องปรับไปใหม่เป็นนับทีละสิบ ต้องกด cancel ก่อนดิ
เอฟ สาม ไหม S S S W สาม
เออ แล้วเดี๋ยวก็ คิว พี เอ๊ะ มันต้องอะไรวะ
ก็นั่นน่ะเลย
เอฟ หนึ่ง ป่ะ
ตั้งเหรียญ
ก็เปลี่ยนตัวเซนเซอร์ หยอดเหรียญแล้วนะครับ ก็เสียบเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ ก็กินเหรียญนะครับ เหรียญรัน เครื่องก็ทำงานนะครับ ก็ เรียบร้อย นะครับ ไม่มีอะไร แค่เปลี่ยนเซ็นเซอร์ ถ้ามันไม่ได้ก็ต้องตั้งค่าเหรียญนะครับ แต่อันนี้ก็คือใช้ได้ปกติ รอน้ำไหล อ่าเขาก็คำนวณ หมุนก่อน ตอนนี้เรา cancel ออกไปนะครับ ใช้ได้เฉพาะเหรียญสิบนะครับ เพราะเหรียญต้นแบบเราเป็นเหรียญสิบ